สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมปื้มนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox map Blox Fruits กันครับ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ Blox Fruits ก็จะมีให้เลือกฝั่งนะครับ ผมจะเลือกเป็นโจรสลัดเนี่ยแหละ เหมาะผมดีเนาะ การที่ผมจะได้เป็นโจรสลัดสุดเก่งได้น่ะ ต้อง ทำ quest หาของ ต่อสู้ อันนี้ไม่มีไม่ได้เรื่องนะฮะ ไม่มีอะไรเลย ต้องการผลปีศาจ ผมต้องไปฟาร์มก่อนนะครับ แต่แต่เกาะแรกเนี่ยผมไม่เห็นคนเลยครับ เกาะแรกที่ผมมาเกาะแรกที่ผมอยู่ ไม่มีคนเลย ผมฟาร์มไปก่อนนะครับ ฟาร์ม ฟาร์ม มันบาดเจ็บหนักต่อสู้ โอ้ จะเป็น ผมจะทำเป็น น่าจะ อี พี นะครับ ทำเป็น อี พี อี พี ไป แบบนี้อ้าวอุ๊ยผมเกือบแล้วครับ เกือบได้รับ quest ใหม่ ฟาร์มต่อเลย mastery ได้มาสองต่อตี ต่อยทีทีสิบอะ โคตรรุนแรง อัพเวลครับเวลเพิ่มมาห้าเลย เวลห้า รับ quest ต่อทำฟาร์มเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มต่อ แปลกนิดหน่อยครับเกาะแรกไม่มีคนเลย ฟาร์มต่อแบบไม่ต้องสนใจไม่มีใครเลยนะ หมัดสุดท้าย เสร็จแล้วอ้าวยังครับ ลืม level up เฉยๆ นะเกาะแรกนะมันต้องฟาร์มเวลประมาณ สิบ สิบเวลหรือเปล่า จำไม่ได้ สิบเวลครับ ดูเลยครับเกาะที่ผมต้องไประเบิดไปแล้ว ฟาร์มไม่เสร็จเลย และปุ่มได้ครับไม่เจ็ด ต้องฟาร์มอีก quest หนึ่งมั้งครับ ฟาร์มต่อเดี๋ยว มีตังอยู่หนึ่งพันสองร้อยบาท level up ไปละ อะไรวะ อุ๊ยโอ้โหกดผิดแล้ว อืม ผมว่า ผมใช้ผลปีศาจดีกว่านะ ผลปีศาจอะ แบบ เวลสูงๆนะ มันจะใช้ผลปีศาจ น่าจะดีกว่าดาบ ใน
หนึ่ง ตอนต่อดา บอกเลยนะผมเคยแบบเล่นตันมาก่อนอ่ะเออซื้อแต่ตันไม่รู้ตอนนี้หายไปไหมว่ามันแบบ มันมีอะไรไม่รู้มาแบนแต่ตันอ่ะ ไม่รู้ลาปันโดนหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูนานนะครับ แต่ตันผมอ่ะ เป็นแต่ตัน blox fruits
นะ อะไรอะ สีสีม่วง quest ใหม่พร้อมแล้ว อัพก่อน ดูผลมัน เราดูไปแล้วเนี่ยว่า ดูต่อ เนี่ย อ่ะมีคนมาแล้ว เห็นไหมมีคนดูผลผลนี้ดิ แบบเมื่อก่อนก็พอใช้ได้ครับ จริงๆมันค่อนข้างกากอยู่ อันนี้มันตีได้เองนะครับ เอฟ หนึ่ง skill โคตรสวยอ่ะ มี เรื่อยมีอะไรอัปเดตบ้าง มังกรอันนี้ผมไปดูมาแล้ว คิสเนะเยติเอ้าเยติ เยติ สปิริต แดดโท โอเคครับ ปกติผมว่าอยากได้ครับผลลบ ผลลบเกียร์ แบบประมาณนั้นอะ เมื่อกี้น่าจะผลมืดนะครับ ทำอะไรไม่รู้ อ่ะผมซื้อเรือ เรือฟรี อะไรอ่ะ ฟูมูลโอ้ย ถึงเกาะป่าเกาะลิงครับอย่างแรกอย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือ save spawn มันลืม save ครับ แบบแบบ warp กลับด้าน warp กลับบ้านได้ง่ายๆเลยนะครับ มี อะไรวะ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร ฟังก์ชันนี้ ตีลิง ทำคุณประโยชน์ ลิงเวลสิบสี่ครับแต่ผมเวลสิบผมยังเก่งอยู่ ยังเก่งเก่งมาก ตีลิงต่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บเจ็บเลย ฟาร์มต่อครับ ตีลิง มังกี้หกตัวเงินแปดร้อยบาท กับ อี เอ็กซ์ พี สองพันสามร้อยบาทเอ้ยโอ้โห สาม สองพันสามร้อย อี เอ็กซ์ พี เวลสิบเอ็ด แล้วผมเวลอัพละ ตี พุ่งควิกแท็กเกิล quest มาพร้อมแล้ว สีม่วง อัพก่อน ได้ละเวลสิบห้า พร้อมไปตีอะไรกอริลลัส กอริลล่านะฮะ ไป เดินทาง ป่าไม้ เล่น นี่ กอริลล่าแปดตัว ผมไปหาปุ่มก่อนนะครับ ปุ่มในสถานีอ่า อันนี้เลย ปุ่ม แล้วปุ่มนะครับ พอจำได้อยู่ว่าทำ quest เชียงคูส ผมแดงเชียงคูสครับ ที่เอ่อใต้หิน เอ่อใต้ละ ใต้ที่สุ่มผล เวลสองร้อยนะครับ งั้นต่อ รอตอนแบบ สุดเทพก่อนถึงจะไปตี จริงๆก็สองร้อยแหละ เออกอริลลี่เอ้ยไม่ใช่ มันจะตายแหละ เรียกว่าโคโลเซียม โคโลเซียมเวลเท่าไหร่ไม่รู้แล้ว ผมจะตายละ รอความเก่งกลับมา เตะเอ้ยไม่ใช่แต่เออได้แหละ แต่นะฮะ แต่คุยยังไม่สำเร็จ ยังไม่สำเร็จ โอ้ย มาตีต่อ เมื่อกี้เกือบตายอ่ะ เอ้า อ๋อ กอริลล่า กอริลลา เดี๋ยวเราจะครบละ เงิน พันสองร้อยบาท กับอุ้ยจะตายกับ ค่ะ สี่พันห้าร้อย เอ็ก พี อุ้ยจะตาย ทำไมเซิร์ฟนี้มันไม่ค่อย ลืมดูเลือดตายเลย น่าหนักจริงๆทำไมเซิร์ฟนี้มันดูคนน้อยจังอะ รู้สึกคนน้อยมากได้ไม่เห็นคนเลย อย่างน้อยก็คนเมื่อกี้ ว่ายน้ำไปละ มาควิกชัตเตอร์ หยุดได้ เกือบตาย เกือบดับอนาถ ไม่น่า อู้ดิ ปะขัง ควิกชัตเตอร์ ตีตายละผมจะชนะละ เย้ เย้เหลือนิดเดียวเอง ตีอันนี้ได้อยู่ กอริลลา กอริลลา ไอแสงจันทร์ จะไปละ แต่ผมว่าผมจะเออเขาเรียก อะไร มันแบบความชำนาญ มัน อ่าสิบยี่สิบ ยี่สิบ อัน one smash ground one one smash ก็จะได้แล้ว อ้าว ผมว่าผมไปรับ quest ก่อนนะ ผิดเลย ผมว่าผมไปตีกับลิงเลย เจ้าหรอเจ้าหรอ มังกี้ ต่อยกันตุบตับตุบตับ เจ้าหรอเจ้าหรอ อันนี้ผมโดนลุมนะ จะตายละ เย้ ไปฟาร์มกอริลลา แล้วมาเคตี เตีย อาจากอริลลา ได้เงินสองพันบาท กับเก้าร้อยเอ้ยโอ้เก้าพันห้าร้อย เอ พี ได้อย่างยัง นิดหน่อยอะไรนิดหน่อย Quick Power บาปกรรมจริงๆได้ละ งัดเลย งัดสู้อัปเปอร์คัต ต่อยให้ได้มากที่สุดเอ้ย กลัวมันใช้ skill อ่ะมันจะระเบิดตูมตามเลย นี่ อืออือบอกเลย ตายแน่ อืออือติด ติดต้นไม้ ดีดและ ดีด นี่เลยได้ตังค์มาสองร้อย สู้ต่อ แมช โดนเต็มเต็ม ออกไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ตายไม่ตายหรอกไม่มีมันตาย ตายไม่ตาย หลบทัน ไม่ตาย ตายตายตายไม่ตาย มันเก่งเกิน โม้มาก โม้มากโม้มากเอ้ย นี่ ระเบิดตูม เนี่ยระเบิดเกือบตาย อุ้ย เกือบตายเลย นี่ หลบได้อยู่ โดนเข้าไปสิบสองบาท สิบสองสตาร์สิบสองดับเมจ จะตาย ตายตลอดเวลา ไปหลบเลย อุ้ย ชิบหายละ จะตาย ตายจริง หลบหนีหลบหนี ทำไมเมื่อกี้ ทำไมเมื่อกี้มันขึ้นมาได้ด้วย เมื่อกี้ เป็นมาได้ยังไง มังกี้แล้ว ต้องการผลบีมาผลปีศาจ เบิร์ดตูม เย้ ได้ละ หกร้อยยี่สิบห้าค่าหัวบอส เออ รับผลปีศาจไว้อ่ะ เผื่อได้ใช้เนาะ เอ้ผมว่าไปซื้อผลปีศาจอ่ะ
อะไร ท่านผู้ชมคิดว่าไอ้ตรงนั้นคืออะไรรวน
อะไรวะ อะไรไม่รู้ไปต่อ ผลปีศาจ ผลไม้ปีศาจ ผลไม้ปีศาจปีศาจ เอ่อ ผลแสงเอ้ย เสียดายเมื่อกี้มีผลแสงขายด้วย อะไรสีส้มๆอ่ะ อะไรคือ in process ฮะ ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจ หกแสนห้าสองแสนห้า นี่เลยคนที่เก่งที่สุดในโลก อืมเป็นไฟ บินเหรอ เรามาดูแอสซอล แล้วนี่ดีกว่า คือระเบิดบอมเบอร์ ระเบิดบอมเบอร์ เฮ้ยเชื่อ รูปอะไรอะ รูปร้อน กดไม่ได้เลยระเบิด โอ้ยรุนแรงเลยอะ รุนแรงรุนแรงมาก นี่ต้องไปวัดกับกอริลลาแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมใช้โชว์เลย ยิง โดนเปล่าวะ รับไปละ ถึงแล้วเอ้ยมีอีกหนึ่งปุ่ม กอริลลามันเกิดยังอ่ะ กระโดด มา กอริลลาน้อย ทำได้ ทำไม่ได้ มาลองฟาร์มกับกอริลลาน้อยพอนะครับ อ้าวลืมไปโอ้โห เจ็บหนัก ผมสายแล้วเนี่ย เผ่ามนุษย์โอ้โหเจ็บเลย มา ผมสู้ ยิงตุ้ม คอมโบคอมโบคอมโบ
โอ้ยผมโดนเกลียนด้วย จะทำคอมโบเฮ้ยมันได้เฮ้ยติดตาจริงอ่ะเฮ้ยโดนตบมาแปะนึงเฮ้ยต้องตาย โอ้โหต้องโดดแน่ นี่กระเด็นเลยไป ระเบิด ลองขึ้นได้หน่อย ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายวิ่งชุดสับ ไม่โดนไม่โดน คอมโบคอมโบครึ่งหลังละไม่ตายหรอก นะ เอามา อืมนั่นไง ไอ้เนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าผมต้องตีได้แน่ ไม่น่าได้ ฟาร์มก่อนเดี๋ยว อัพ อัพเลยคนปีศาจ อืม นี่อัพนี่หน่อย แต่ค่ากอริลลาเด้อ อ้าวกอริลลาคุ้มค่ากว่า เนาะ
ต้องผมพลังงานขั้นต่ำ ผมจะระเบิดโชว์เลย อ้าวไม่บิดไปแล้ว ระเบิดระเบิดอืม อืมไม่ใช่ผมดูอะไรไปอย่าง ยัง อืมเจอละ อ่ะหมดนับ damage อืมหมดแรงขนาดไหน เอาละ ต่อต่อ ตามคิวไป ไม่หมดมันช่วงสุดท้ายละ ไม่ผมจะจากไปได้ยังนี่สองร้อยสิบแรง แรงแรงจนผมจะตาย อืม อืมแรงเกิน
ป่าเขาไม่มาเลยค่ะ ราชาลิงอ่ะ มันอืม วิ่งไปที่ ไปดู ว่า ชิวดีกว่า อะไรอ่ะ มา แทบไม่เจอคนเลย เนาะ คนหาย ควายยังอยู่ เอ่อ ตีลิง สองพันสามอ่ะ อาจจะได้อยู่ นะเรามาตีลิงต่อเถอะ ตุ๊บตับตุ๊บตับโอ๊ย บ้า ใกล้จะมืดแล้ว ฟูมูล หมาป่าเดียวดาย ลิงเดียวดายและ ระเบิดบอมบ้าแมน อุ้ยเจ็บ ตายละ อืมตีหนึ่งร้อยยี่สิบอะโคตรแรง เอา ระเบิดสามหก แปะสามสิบ ระเบิดอะ ตุ้มเก้าเก้าอะไรอะ เท่าไหร่วะ ครึ่งของเก้าเก้าประมาณ สี่เก้าปะ ไม่รู้อะ ไม่ได้เหรอ มันตีลิงเลยเหรอ ทำความชั่วทำความดี คอนบูมไม่ใช่ ตีป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเว้ยอ่ะ ต้องฟาร์มต่อนะฮะ ต้องฟาร์มอีก อีกนิดเดียว เย้ สีม่วงฮะเอ ผมพร้อมไปฮะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ สนับสนุนผมมานะครับ อันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนครับ เอ๊ะ จากPLEUMนะครับ เอ๊ะจะไปละ นี่โอ้ ตก